สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน กดงาน LINE MAN ต่างจังหวัดนะครับ ทำเป็น pop-up ย่อจอกดมือเดียว เริ่มต้นโดยเข้าไปโหมดนักพัฒนาครับ
เปิด
ครับ เปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับ กดเข้าไปตรงเวอร์ชัน5 ครั้ง จนเวอร์ชันเปิดขึ้นมาเป็นผู้พัฒนานะครับ แล้วเข้าไปโหมดผู้พัฒนา ครับ เข้ามาตั้งค่า
เอาทุกอันเลยไหมเหมือนที่วิ่งเลยไหม
เปิดตามนี้เลยนะครับ เปิดตามในคลิปเลยนะฮะ ครับผม
หาเพราะเจอ การแตะ
ตั้งค่าการแตะด้วย มันจะขึ้นเป็น pop-up จุดสีแดงนะครับย้อนกลับไปหน่อยครับ ย้อนกลับไปก่อน ให้เขาเห็นหน่อยว่าตั้งยังไงนะครับสำหรับ mi 10T Pro นะครับ ปิดหน่อย ปิดก่อนปิดไม่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรเปิดปุ๊บกลายเป็นปุ่มสีแดงครับโอเค ตั้งค่าการแตะนะครับ ต่อไป ความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ตั้งค่าเป็น
320
320 นะครับ ครับผม ต่อไปครับ 4x ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับสำหรับ mi 10T Pro ต่อไป เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวได้4x4เดี๋ยวพี่
เปิด 4x4 ด้วย 4x4 ด้วยครับ แล้วก็ขีดจำกัดมาตรฐานนะครับไม่อะไร ขอบเขตมาตรฐานให้ตั้งเป็น4นะครับ แล้วก็อีกอันนึง
มีอะไรอีก
ครับ
แค่นี้ได้พี่
บังคับไง บังคับหน้าต่างบังคับกิจกรรมให้ปรับขนาดได้ เลื่อนลงมาอีกไหนเห็นไหม
อันไหน นี่นะ
ใช่ปึ๊บ ครับผมแล้วก็ออกไปเลย ปั๊บเรามาดูกันนะครับ ย่อจอปึ๊บ
แช่ครับ
กดแช่ครับ
เรากดตรงนี้ครับ
แล้วก็กดปุ่มนี้ปึ๊บมาเป็นครึ่งเดียวแล้วครับ ทีนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้า pop-up แบบนี้ทันที นะครับ สามารถกดได้ปุ่มเดียว ตรงเหนือคำว่า wallet นะครับเห็นนะ
เราลองกดก็ได้ครับไม่ติดนะครับ อาจจะ
ไม่ซูมป่ะ
แม่งเต้นมันเต้น
เห็นไหมฮะ
ดึงเส้นปรับสเกลได้พี่มันเลยช้า
ตรงเหนือคำว่า wallet นะครับ ระหว่างกลางคำว่าอื่นๆ เห็นไหมฮะ
อาจจะไม่ติดนะครับ
เกือบติดครับ เกือบติด
เท่านี้พอแล้ว
แล้วก็มาซอยยิกกันต่อ งาน เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาระหว่างกลางจะขึ้นมาเกือบพอดีเลยครับ วางมือให้พอดีครับ โอเค เห็นไหมฮะ
ดูอีกทีครับ
ดูอีกที โอเคนะ
นี่ครับ พอเนาะพอแล้ว
กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ